แม่ต้องมายกเครื่องใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ออกไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
มันยังไงนะจ๊ะ
คนอื่นเขาออกเอาหัวออกอันนี้ออกทางขวาไง
สงสารคุณแม่จัง อ่ะไปพบเขาเลยค่ะไป
จ้าเชิญค่ะ ไปเอ้ย
ตรงไหน enter โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันทีหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
ไม่ลวง เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงต้องปกครองรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอก
รักของเราจะคงอยู่แสนนาน มีนี่ด้วยเหรอ่ะ หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะคอยอยู่ยาวให้ได้ที่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดีทั้งสองทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
จริงเหรอ เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะเขาสัญญกรรมหรอกนะอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่น มากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกิน
เฮ้ เฮ้เต้นเข้าจังหวะแล้ว
ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน ควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ปรบมือค่ะไรอัลกาจบัณฑิต
โอ้
แม่สวัสดีครับ
ลูกจ๋า ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอลูกเหรอ
แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี่เองละกราบแหล่งที่เกิดเลยเหรอลูก
ครับผมครับ
อืม
เออมันมีเด็กเขาเรียกว่าเด็กมีสัมมาคารวะ
อืมใช่เด็กมันรู้
ครับแม่
ทีหลังไม่ต้องก้มลงขนาดนั้นก็ได้นะลูกนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกลูก
นะครับ
คือแม่ไม่ได้กลัวหนูเห็นแม่กลัวหนูเหม็น
อืม
ครับ ไอ้เรื่องเหม็นไม่ต้องเป็นห่วงครับตอนอยู่ด้วยกันนี่มันได้กลิ่นอยู่แล้วจ๊ะ
เออเดี๋ยว ถ้าเหม็นเป็นของไฮนะ
ครับแม่
เพราะว่าของแม่นัดไว้เที่ยงคืน
อ๋อเป็นเวลานั้นเหรอครับ
แม่มาเวลานั้น
กำลังอับพอดีเลยนะครับ
อีลูกเปรต
แต่ของแม่ไม่มี
ตัวสูงเหรอ
เออ
ของแม่ไม่มี
ไม่มีกลิ่นเหรอฮะ
ไม่มีจริงๆลูกแม่ล้างทุกอาทิตย์ลูกจ๋า
อ๋อล้างทุกอาทิตย์ล้างหน้า ล้างหน้า
โอ้โห
ขนาดหน้าเขายังเก็บไว้ได้
ทุกอาทิตย์เลยเหรอแม่
ล้างทุกอาทิตย์ ถ้าเกิดเขาทำกับข้าวไม่ให้แดกกูไม่แดกแล้วนะ เอ้ยอัน
จ๋า
อะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
มีช่อดอกไม้มาด้วย
อีจ้า
เอาอย่างนี้ละกันช่วงนี้ไรอันผู้ชายมาแล้ว
เออ
ใครอยากให้ช่อดอกไม้ให้รางวัลอะไรต่าง
เออได้แล้วช่วงนี้
อุ้ยขอบพระคุณ
อ่
ๆเชิญเลยเปิดโอกาสเลย
โอ้มาแล้วมาได้เลยค่ะ
ะอุ้ยตายแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อ่ะตรงไหนตรงไหนตรงไหนล่ะ
อันมันรู้หรือเปล่าเนาะ
ขอบคุณครับ
โอ้อันเอ้ย
มามีอีกไหมคะเชิญเลยค่
ขอบพระคุณครับ มีพวงมาลัยด้วยเหรอครับ
มาเลยค่ะมาของอันมาเลยค่ะ
ะ แม่ด้วยเหรอคะ
อ่า
คุณแม่เนี่ยมาให้พวกเราทั้งสามคนเลย
ขอบคุณครับ คุณลุง
คุณแม่มาจากนครสวรรค์
ขอบคุณมาลัยด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันชอบเดี๋ยว
ฮะอะไรล่ะ
ของอีอันเป็นแบงค์ของพวกเราเป็นกระเช้ากูชอบ
อะไรก็เอาไปก่อนอะไรก็เอาไปก่อน
ก็ตามวัยตามวัยอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ
ก็ต้องบำรุงร่างกายกันหน่อยอ่ะ
ชอบ
เนี่ยผลหมากรากไม้เนี่ย
คุณพี่
แม่จ๋า
มันต้องบำรุงใช่ไหมลูก
คะ อุ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณพี่
ขอบพระคุณมากครับโอ้โห
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ร้องเพลงแล้วกูได้กระเช้าเนี่ย
ตอนแรกเขามาแบบว่าใหญ่มากเลยนะตาแต่จ้าแม่
โอ้ยรักที่สุดเลย
อ๋อแม่ขอบพระ
ขอบคุณครับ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 
แม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ
ลูกค้าใครมารับแม่ที
ไม่ถึงเอาไม่ถึง
เดี๋ยว
ขอบคุณมากนะคะ
กระเช้าหนักมาก คุณพี่ขอบคุณนะคะ
แบงค์ไป
อ๋อซื้อลอตเตอรี่มาให้ด้วยเหรอฮะ
แบงค์แบงค์
โอ้
ขอบคุณนะครับ
แบงค์แบงค์อ๋อแบงค์ไปอุ้ยแม่ซื้อขอบคุณ
เดี๋ยวหนูจะกินให้หมด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณแม่
ลุกลำบากแล้วกู
โอ้
ไอเรียลพลัสนะคะบริษัทไอเรียลพลัส
ขอบคุณมากนะลูกนะโอ้ยขอบคุณนะลูก
ที่ ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
แม่นั่งกันตรงไหนอะคะเนี่ย
ได้เลยจ้า
มีกระเช้าและมีช่อดอกไม้แล้วทำไมไม่มีอย่างอันมั้งวะ
ก็แบ่งกันเอาไงแม่ก็เอาผลไม้ไปที่หนูเอาตังค์
แม่จ้า
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแม่ขอบคุณค่ะแม่
ตั๊ก
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
จ๋าอุ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณนะคะ อันนี้ดอกไม้จริงๆนะฮะ
อันนี้จากไอเรียลพลัส
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้แม่จ๋า
จ้า
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
นี่หนูยายมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนอะ
ยายมา
อีหอยแข
ตั๊กรับจากแม่ก่อนตั๊ก
แม่จ๋าขอบคุณคุณแม่ค่ะแม่
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะแม่
เห็นไหมขอบคุณค่ะ
อุ้ยหอม
หอม
แบง
ยาย
ยายเข้ามาแขเข้ามาลูก
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะช่วงนี้ขอเป็นช่วงที่รับดอกไม้
ช่วงรับต่อไปอาจารย์เป็นหนึ่งมาด้วยทิศมาด้วยแล้ว
อาจารย์มาเหรอ
นี่ไงนี่ไง
ไหนไหน
วันเกิดอาจารย์ด้วยไรอัน
อาจารย์สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะแม่จ๋า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ได้เลยค่ะแม่โอ้ยเดี๋ยวหนูติดให้เดี๋ยวหนูติดให้นะ
ตักตักน้องให้ตักน้องให้
ว้าวมีแบงค์ดอลลาร์ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยตักแบงค์ดอลลาร์โอ้โห
คนน่ารักของพี่ขอบคุณมากเลยลูกโอ
หายไป
ครับครับ
้ยอีไฟเดนิ่งนะฮะ
อ๋ออาจารย์เป็นหนึ่งก็มานะหนู
อาจารย์เป็นหนึ่งก็มา
อาจารย์เป็นหนึ่ง
วันนี้วันเกิดเขาด้วยนะ
อ๋อสุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณจานเป็นหนึ่งด้วย
โอ้ ดอลลาร์เจ๊
ขอบคุณครับ
ตักรู้ยังว่ามันต้องหารสี่
ไม่ดอลลาร์มันเป็นลูกไอ้ต้าเห็นไหมนะลูกไอ้ต้า
อ๋อเออต้องเก็บ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวนะคะขอเวลา
ติดด้วยติดด้วย
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณมากน้องตูนน้องลี่ขอบคุณนะครับ ท่านผู้เกียรตินะคะทุกท่านนะคะขอช่วงนี้ช่วงเดียวเดี๋ยวจากนั้นก็จะสนุกกันแล้วจ้าเดี๋ยวช่วงต่อไปนี่สนุกแน่หอมลูกแม่
นิดนึง
หอมหอมมือมึงอะ ผ่านจริง
ครับ
ขอบคุณนะยายขอบคุณมากค่ะ มากระหอมเหรอ
ลูกแข็ง
อ๋อ นี่แม่ลองใช้แล้วนะตัวนั้นน่ะ
หอมลูกเลิกงานแล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะ
วันนี้แขกไม่เยอะใช่ไหมลูก
ขอบคุณค่ะแม่ โอ้ย
พี่ยง เฮ้ยพี่ยงอยู่เหรอ
ยิ่
พี่ยงยังอยู่พี่ยงยังอยู่
งยงยอดดารา
พี่ยงยังอยู่
ยังอยู่
ดีใจพี่ยงยังอยู่คุณนึกว่าเขาไล่กลับประเทศไปแล้ว
ยังอยู่
พี่ยงอ่ะพี่ทีม
พี่ยงยังอยู่
ยงขอบคุณมากค่ะพี่
อ๋ออาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยน่ารักเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ น่ารักมากเลยค่ะคุณพี่โอ้อาจารย์หนู
ตั๊ก
Happy birthday อาจารย์นะคะ
อาจารย์ พี่ตั๊กเดี๋ยวแป๊บนึง
อาจารย์จ้า
อาจารย์ให้แบงค์ร้อย
อะไรอาจารย์อูอาจารย์ประเทศไทยมีแบงค์พันใช้แล้วนะ
โอเค
โอ้ยลูกคุณสวยมาก
แบงค์ร้อย
ขอบคุณมากขอบคุณนะลูกนะ
โอ้ยแม่น่ารักเลยแม่ลิน
ขอบคุณครับ
อันนี้เอาพูดตรงๆนะพูดตรงๆนะ
ให้ 20ให้กู20
เอา พูดตรงๆนะตอนนี้เงินเราสามคนเนี่ยรวมกันไปหมดแล้วนะฮะ
ยังไงแม่
เอานี้
นะครับพี่อ้วนเหรอใช่พี่อ้วนไหมเนี่ย
ได้หรือยัง
ใช่พี่อ้วน return ไหมเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เหมือนพี่อ้วน return มากกูนึกพี่อ้วน
พ่อ
return มา
เอายัง
ว่าไงครับ
จะลุกเลยนะ
ติดหนี้ไปก่อนนะได้เดี๋ยวจะไปทวง
ลูกจ๋ามารับหน่อยจ้า
จะไปทวงนะ จะไปโพสต์ทวงหน้าเฟซ
ลูกรักแม่หน่อย
ขอบคุณน้องฟุ๊กค่ะ
ที่ข้อมือแม่ด้วยไปเลย
ขอบคุณครับ
พูดเลยลูก
จ้าจ้าโอ้ ไม่ไหวจริงๆค่ะเวลา
รักลูกที่สุด
ลุกยากมาก นี่แหละค่ะมันจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเราจริงๆค่ะ
โหอันเอ้ย
จ๋าแม่
ยังไม่หมดอีกเหรอลูก
ได้เรื่อยๆแม่จ๋า
เอ็งไม่ไหวก็บอกแฟนๆไปแบ่งมาทางนี้บ้างลูก
จ้ะ
ทำไมของเราหมดเลย
จาน Happy birthday อ่ะ
ให้อันแบงค์พัน
จานจ้าทำไมผู้ชายเป็นแบงค์พันน่ะ
จ๋าขอบคุณจานครับ
พี่นางสิริพรเมื่อกี้คุณเอาเพลงเขามาร้อง
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
พี่นาง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี พี่นางสวัสดีจ้า
มอบให้3คนเลยนะพี่นางนะ
รวมกัน
แหม่
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้พี่นางสิริพร
ขอบคุณนะ
นะคะขอบคุณค่ะ
จ้าพี่นางขอบคุณพี่นางที่สุดเลยนะคะ
นั่งตรงไหนอะนั่งตรงไหน ตักช่วย
จ้าจ้าเดี๋ยวโอเค
อ๋อยังอยู่มุมนู้นอยู่นะขอบคุณมากนะคะพี่นางค่ะ
พี่นางขอบคุณมากมากนะคะ
เนี่ย เป็นเพลงที่พี่โจเขาเอาของเขามาร้องเขาจะมาเก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่าเขาไม่รู้
เออนั่นน่ะสิ มานี่นางมาเก็บหรือเปล่าอ่ะ
สงสัยจะมาเก็บลิขสิทธิ์
มาจ้ะ
หนีกรุงเขาจ่ายเรียบร้อย
โอเค
อ๋อ
แล้ว
อ่ะตอนนี้ตั๊กฉันว่า
อั
ยกหน้าที่ให้ลูกชายเราดีกว่า
จ๋าแม่
นนี้คอนเสิร์ตแม่
เฮ้ยดาวมายุรี ดาวมายุรีขอบคุณค่ะ
ดาว โอ้
ให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
โอ้ดาว thank you มากนะเพื่อน
อันนี้ให้ใครลูก
โอ้โห แหม
คุณอภรแหวน
ให้พี่สาวเข้ามาหน่อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะ
คุณดาวค่ะ คุณให้สักกูศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ย
มาจากสมุทรปราการเลยขอบคุณมาก
ให้พวงมาลัยว่าเพื่อน
แม่ระวังแม่ระวัง
แบ่งกันเหรอแม่แบ่งกันเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวพูดก่อน
แม่
เดี๋ยว
แม่ต้องพูดใส่ไมค์
เงียบก่อนเงียบก่อน
แม่พูดว่าอะไร
แบ่งกัน
แม่บอกแบ่งกันค่ะ หารับเลยหารับเลย
ขอบคุณค่ะ อ๋อลูกแก้มพอดีเหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แม่มัน7,000น่ะ 7,000
มันไม่ลงตัวแม่อีกสักอันได้ไหมจะได้แบ่งคนละสองสองสอง มันมีเศษ